สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด FC ทนาย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า รีบระบาย ก่อนจะ19ฮ่าฮ่าฮ่า ยังอดคิดไม่ได้ เมื่อเห็นแชท ของสมพรตอบ FC ว่า ต้องรอให้ชัยพล หายโกรธทนายตั้ม ที่ไปก้าวร้าว พระเสียก่อน อีฉันอยากถามสมพร กับชัยพลว่า ตอนชัยพลโดนจับ พระอยู่ไหนคะ ทำพิธี ช่วยชัยพลอยู่หรือไง ใครติดตามชัยพล ตลอด ตอนถูกจับ พระหรือทนาย ที่อย่างนี้ ทำไม พระไม่ออกมายุ่งเรื่องคดีล่ะมายุ่งตอนชัยพล ทำธุรกิจเท่านั้น หรือ ตอนค้านประกันตัว พระอยู่ไหนไม่รู้ แต่ทนายตั้ม อยู่ในศาล ซักค้านจนชัยพลเป็นอิสระ ตอนสมพร มีหมายเรียก จากสน.ประทุมวันข้อหาพาชัยพลหนีหมายจับ พระเป็นคนพาไปพบตำรวจหรือเปล่า ใครพาไป ใครเดินเรื่องให้ทนายหรือพระ ตอนที่โดนสั่งฟ้องกระทันหัน ทั้งสองผัวเมีย ใครที่ต้องทำงานทางหนึ่งถือโทรศัพท์ปลอบลูกความ ที่ร้องไห้ หาทนายทางหนึ่ง ตอนนั้น ร้องไห้ ยังกะลูกหมาหลงทาง ทำไมไม่ร้องหาพระ ร้องหาทนายตั้มทำไม ตอนตก ไม่มีใครเลย มีแต่ทนายตั้ม ออกตัวให้ทุกเรื่องโดนด่า โดนถล่มทุกทาง พอเริ่มขึ้นอีกครั้ง ใครๆก็กลับเข้ามาลองคิดดูดีๆ เรื่องราวคดีที่โดนยกเว้นคดีหลัก สาเหตุ มาจาก ความงมงาย ที่มีใครดันหลังให้ทำ วันนี้แต่กับทนายตั้ม เพราะอะไร มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยว เห็นทนาย พระ ชัยพล ตีใครก่อนดีคะ อีฉัน ตีชัยพลก่อน ให้ ฉลับโดนพระ ฮ่าฮ่าฮ่า และ FC กลุ่มทนายยังได้มีการหยิบยกแชทที่หลุดออกมานะคะ โดยได้มีการ สนทนากันบอกว่า ขอบคุณนะคะที่อ่านไลน์ความคิดเห็นจากคนแก่คนหนึ่ง แตนก็ได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เข้าใจค่ะแต่ลุงบอกว่า ให้เย็นกว่านี้ก่อน เพราะลุงเห็นว่าทนายทำเกินเหตุที่ว่า พระออ่างในไร้สดทนายรัชพล เพราะลุงฟังหลายรอบแล้วรู้สึกว่าทนายทำไม่ถูก แต่ลุงเชื่อมั่นในฝีมือทนายเหมือนเดิม ติดที่วันนั้น ทนายพูดเกินไป ลุงเลย รอให้ตัวเองใจเย็นก่อน ลุงยังรัก และเคารพ ในตัวทนายตั้มค่ะ อันนี้ก็คือข้อความแชทที่ได้มีการแชทพูดคุยกันนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ฝั่ง FC ทนาย ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไปยังไงต่อไปก็ไปเถอะ คุณทนายหลุดพ้น บ่วงมารมาได้ พวกเราก็ดีใจมากแล้ว อยากจะโกรธก็โกรธไปเถอะ ตอนนี้เราไม่วอรี่แล้วล่ะเชิญตามสบาย สองตัวนี้เกินเยียวยาแล้วไม่รู้จะปรับปรุงแก้ไขได้ไหมเนี่ย ตรีพระ ฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอดจ้ะ ชัยพลเอ๋ยพระท่านอยู่ในวัดแค่นี้ ท่านไม่เอาไปใส่ใจชัยพล ต้องใส่ใจทนาย ให้ใจเขา บ้าง เรายังใช้ชีวิตเป็นคนปกติทั่วไป อาการของชัยพล ฆ่าตัวเองชัดๆตีชัย ให้ล้มถูกพระ จะได้ไม่บาปฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นความผิดของลุงกับป้า ที่คิดน้อย ศึกษาเรียนรู้ การปฏิบัติตัวกับคุณทนายน้อยไป คำพูดทุกคำจึงออกมาในทางที่ไม่เหมาะสม คุณทนายตั้ม ก้าวเข้ามา ก้าวแรกก้าวต่อมา ก้าวสองก้าวสาม ท่านก็งดงามในทุกอิริยาบถ ถ้าท่านจะจากไป มันก็เคารพในการตัดสินของท่าน แต่ประทับใจ ท่านมาก ที่ท่านปกป้องลุงพล ตั้งแต่วันที่ ไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นเครื่องบินมาด้วยกันทำอะไรด้วยกันกิริยาของท่านนุ่มนวลมากท่าน กอดให้กำลังใจทั้งลุงและป้า เป็นภาพที่ประทับใจ แต่เมื่อใช้ของดีไม่เป็นมันก็เป็น อันต้องหลุดล่วง ลอยลอยไปนะ แต่ลุงก็ไม่ตามหา ถ้าเรา ของดีของเราตกหล่น เราจะต้อง ตามหาจนสุดฤทธิ์ ตอนนี้เขาคนนั้นรบ กะกองทัพตำรวจ อาแปะอำมหิต อย่างเดียวดาย เมียป้าข้างกายและฝูงยูทูบเบอร์ไม่อาจพึ่งพาได้เข้าใจหัวอกทนายตั้มเลย ทำงานใหญ่ แต่ทำให้ใครไม่รู้ คนที่ไม่มีสำนึก รู้คุณคน ไม่เจียมตนที่มาจากคนไร้ฝาบ้าน คนดีๆเก่งๆที่คอยเข้ามาช่วย ก็แหนงนาย เพราะ ตนเป็นคนคด ไม่ซื่อจ้องเอาเปรียบมิตรในยามยากไร้ความจริงใจ ป้ายานีสายฮาดีนะคะเราอ่านทุกตัวหนังสือทุกโพสต์ค่ะ และเราเชื่อว่า จำเลยทั้งสองคนไม่รู้สึกเจ็บเพราะ อย่างไม่มีกับคนพันนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำตัวเหมือนองค์ชายองค์หญิงที่สามัญชนคนธรรมดาเอื้อมไม่ถึง ก็ ไม่ป่านนั้น เนาะฮ่าฮ่าฮ่า